คืนหลอน Ghost Story ฟังตอนดึก
อย่าฟังคนเดียว
เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องจากคุณหมิวครับ คุณหมิวเล่าว่า สวัสดีค่ะแอด หายไปนานเลย พอดีเมื่อวานเพิ่งได้ฟังเรื่องผีมา เห็นว่าสนุกดีเลยจะมาเล่าค่ะ คือเราไปทำเล็บมา เลยได้ฟังเรื่องเล่าจากพี่เดียช่างทำเล็บ พี่แกเล่าว่า เมื่อสองปีก่อน แกเดินทางไปนอนค้างโรงแรมต่างอำเภอ เพื่อรอเข้าวัดไปบวชชีพราหมณ์ถือศีลช่วงเช้ามืด แกไปกับแฟนและน้องที่สนิทกันอีกคน รวมเป็นสามคน ระหว่างเดินทางไปเป็นเวลาค่ำแล้วค่ะ ช่วงก่อนเข้าตัวอำเภอ แกมองเห็นว่ามีคนจะข้ามถนน เลยบอกแฟนให้ชะลอรถ พี่ปาล์มช้าๆหน่อย แต่แฟนก็ยังขับปกติ แล้วหันมามองแกงงงๆ เหมือนสงสัยว่า อยู่ๆบอกให้ขับช้าลงทำไม แล้วแกก็พูดอีก พี่ปาล์มได้ยินเดียพูดไหม บอกให้ขับช้าๆ มีคนจะข้ามถนน ไม่เห็นเหรอ เท่านั้นแหละครับ แฟนแกหันมามองแล้วบอกว่า อะไรเดีย ไม่มีใครนะ แกเลยหันไปถามน้องที่นั่งด้านหลังว่า แกเห็นไหม ผู้หญิงชุดขาวลายหัวใจสีแดงกำลังจะข้ามถนน น้องบอกว่า หนูไม่เห็นนะพี่ หลังจบคำพูด ทั้งคันรถคือเงียบกันหมด สักพักจะเข้าเมือง เจอไฟส่องทางเริ่มสว่างขึ้น แกเลยพูดว่า เออ สงสัยเมื่อกี้ตาฝาดไปเอง แต่ทุกคนก็ยังดูหวั่นๆอยู่ เพราะรู้ว่าพี่เดียแกมีเซนส์ ส่วนตัวแกก็เก็บความสงสัยไว้ในใจ แต่ยังไม่จบค่ะ หลังจากเข้าเช็คอินที่โรงแรม ทุกคนก็อาบน้ำเตรียมนอนเพราะต้องรีบตื่นแต่เช้า พี่เดียนอนกับแฟนเตียงใหญ่ ส่วนน้องที่มาด้วยกันนอนเตียงเล็กข้างๆ โดยเปิดไฟห้องน้ำทิ้งไว้เพื่อให้มีแสงสว่าง เผื่อใครลุกเข้าห้องน้ำกลางดึกค่ะ นอนไปนานเท่าไหร่ไม่แน่ใจ จนพี่แกรู้สึกตัว เลยพลิกตัวออกด้านนอกเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถ แต่สายตาแกเหลือบไปเห็นผู้หญิงผมยาวหยิกกำลังนั่งกอดเข่าคุดคู้อยู่ข้างๆเตียงฝั่งที่แกนอน แกลองหลับตาแล้วลืมตาเพ่งดูใหม่อีกครั้ง ก็ยังเห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ที่เดิม แต่ด้วยความที่แกเห็นอะไรแบบนี้บ่อยอยู่แล้ว เลยไม่ค่อยกลัว เมื่อรู้แน่ชัดว่าใช่แล้วล่ะ แกเลยค่อยๆหันกลับมาทางแฟน แล้วคลุมโปงจะนอนต่อ ด้วยความที่ผมแกยาวตรง เวลานอนจะวาดผมขึ้นด้านบน เพื่อไม่ให้ผมมาพันช่วงคอเวลานอน แล้วแกก็สอดมือเข้าใต้หมอน แต่พอสอดมือเข้าไป มือแกสัมผัสได้ถึงเส้นผมหยิกหยอยสักๆอยู่ใต้หมอน และรู้ว่าไม่ใช่ผมแกแน่ๆ เพราะมันหยิกค่ะ ส่วนผมแกตรง แกเลยดึงมือกลับ พอจะเคลิ้มเคลิ้มอีกก็ได้ยินเสียงเด็กคุยกันบนหัว แต่จับใจความไม่ได้ พี่แกเลยเริ่มโมโห เพราะนั่งรถมาก็เหนื่อยมาก แถมยังต้องตื่นแต่เช้ามืด แกเลยคิดในใจว่า จะไปก็ไปนะ พรุ่งนี้จะทำบุญไปให้ ถ้ายังมากวนจะแช่งแล้วนะ จบความคิดเสียงเด็กก็หายไป และได้นอนยาวจนถึงเช้า พอตอนเช้าเช็คเอาท์ออกมา ถึงสังเกตเห็นว่าโรงแรมที่แกพักอยู่ข้างวัด รั้วติดกันเลย แถมห้องที่นอนเมื่อคืนยังตรงกับเมรุเผาศพ ปล่องเมรุนี่เลยห้องแกขึ้นไปแค่นิดเดียว เท่านั้นแหละครับ รู้เลยว่าทำไมถึงเจอจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ หลังจากได้ทำการบวชนุ่งขาวห่มขาว แกก็แผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณผู้หญิง และเด็กๆที่เห็นทั้งหมดตลอด สาม วัน เพราะแกเชื่อว่าวิญญาณจะรับรู้ได้ว่าใครกำลังจะไปทำบุญ เลยมาปรากฏร่างให้เห็นครับ คืนหลอน Ghost Story ฟังตอนดึก อย่าฟังคนเดียว